ถ้าฉันไปกับบอส ถ้างั้นคุณจูเลียล่ะคะ
อืม นั่นสิ
ฉันจะไปกับไซมอนค่ะ อืม ดีเลย ถ้างั้นฝากด้วยนะคะ ฉันเปิดทางให้แล้วนะคะบอส ไม่ว่าจะยังไงฉันก็อยู่ข้างคุณนะคะ
ที่คุณพูดหมายความว่ายังไง
แหม ไม่ต้องมาทำเป็นปากแข็งหรอกค่ะ ดูก็รู้ว่าคุณอะกำลังหึงคุณเชอรีนอยู่
หึง ทำไมผมต้องหึง ผมมีสิทธิ์อะไรไปหึงเขา ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย
อืม ทนปากแข็งไปเถอะค่ะบอส ฉันจะคอยดู ถ้าหากไซมอนเกิดจริงจังขึ้นมา คุณจะยังอยู่เฉยได้ไหม ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจล่ะคะ ทั้งที่ตอนแรกปฏิเสธเสียงแข็งขนาดนั้น
แล้วคุณล่ะ ทำไมถึงยอมขึ้นรถมากับผม มากกว่าที่จะไปกับไซมอน
ถ้าให้ฉันไปนั่งรถกับคนแปลกหน้า ฉันก็รู้สึกอึดอัดแย่นะสิคะ
งั้นก็แปลว่า เราไม่ใช่คนแปลกหน้าในสายตาเธอสินะ
<sighs> ทำไมมาช้ากันจังเลยนะ แล้วนี่ต้องให้ฉันยืนรอกับไซมอนนานแค่ไหนเนี่ย มาสักทีนะคะบอส ว่าแต่ทำไมถึงมาช้าจังเลยล่ะคะ ก็บอสนะสิคะ ขับรถช้ามาก
เอ่อ ที่ผมขับรถช้า เพราะผมกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนะ ก็เลยมาช้านิดหน่อย ไซมอนคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหม
งั้นเราก็เข้าไปกันเถอะค่ะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นาน อีกอย่างไม่อยากกลับดึกด้วยอะ
เออคิดถูกไหมวะเนี่ยที่ให้มาฉลองกันที่นี่เนี่ย
โอ้โห คุณไซมอนคะ บ้านรวยขนาดนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องทำงานเลยนี่คะ
เออจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านของผมหรอกครับ ผมแค่มาอาศัยพ่อกับแม่อยู่ ค่าใช้จ่ายในบ้านผมก็เลยต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดเลย
อ๋อ งั้นเหรอคะ ยังไงฉันก็คิดว่าคุณโชคดีอยู่ดีนั่นแหละค่ะ มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ต้องไปหาเช่าเอาข้างนอก
ผมรู้นะครับบอสว่าคุณอะไม่ค่อยชอบหน้าผม อืม รู้ตัวก็ดี แต่ว่าผมก็อยากจะขอเตือนอะไรหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้คุณเชอรีนเธอกำลังสนุก ถ้าคุณทำให้คุณเชอรีนหมดสนุก แล้วเกิดทะเลาะกันขึ้นมา ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ สงสัยนายจะเข้าใจอะไรผิดไปนะ นายไม่ได้มีค่าขนาดนั้น อืม
คุยเรื่องเครียดอะไรกันงั้นเหรอคะ ทำไมสีหน้าคุณดูไม่ดีเลย
เปล่าครับ ไม่มีอะไร คุณไม่ต้องสนใจหรอก เอ่อ ว่าแต่เราจะกินอะไรกันดีล่ะ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวผมลงมือเองก็แล้วกัน
งั้นฉันขอเป็นลูกมือให้เองค่ะ
อุ๊ยโอ๊ยโอ้ร้อนอะโอ้โฮมือพองเลยเหรอเนี่ย รู้งี้น่าจะใส่ถุงมือก่อน โอ้โหยังจะมาขำกันอีกนะครับนี่ผมเจ็บจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษ ก็คุณเล่นใช้มือเปล่าไปหยิบของร้อน มือมันก็พองอะสิคะ ฉันว่านะ คุณไปหาอะไรมาประคบมันจะดีกว่านะคะ ก่อนที่มันจะเป็นหนักกว่านี้
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอหลังจากทานเสร็จ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเป็นหนักกว่านี้มันจะแย่เอานะคะ มาค่ะ ไปกันเดี๋ยวฉันทำให้
เออ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ คุณไปทานอาหารเถอะ ผมทำเองได้จริงๆนะ พอได้แล้วเชอรีน เดี๋ยวผมพาคุณไซมอนไปทำแผลเอง ส่วนคุณก็ไปนั่งที่ได้แล้ว
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นฝากด้วยนะคะ นี่วันนี้ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ ทำไมวันนี้บอสเขาดุจังเลย บอสเขาไม่ได้โกรธคุณหรอกนะคะ แต่เขาไม่พอใจที่คุณไปจับมือกับคนที่เขาเกลียดนะคะ ทำไมล่ะคะ ทำไมฉันถึงจับมือคุณไซมอนไม่ได้ เอาไว้ถ้าบอสเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาจะบอกคุณเองค่ะ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่เข้าใจอะไรเลย
อ่ะ อันนี้เอาไปประคบเองซะ อ้าว ก็ไหนคุณบอกว่า อะไร ฉันบอกแค่ว่ามาส่ง ไม่ได้จะทำให้ซะหน่อยนี่ หรือว่านายอยากให้ฉันทำให้งั้นหรอ นายมองฉันทำไม ที่คุณไม่ยอมให้คุณเชอรีนนั่งรถมากับผมสองคน เป็นเพราะว่าคุณชอบคุณเชอรีนใช่ไหมล่ะ รู้ก็ดีละ ฉันจะได้ไม่ต้องอธิบาย ไหนๆนายก็รู้ละ ฉันจะขอบอกนายไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้านายคิดจะจีบคุณเชอรีน หยุดความคิดนั้นซะ เพราะฉันไม่อยากให้เธอต้องมาเสียใจเพราะคนอย่างนาย คนอย่างผม คนอย่างผมมันทำไมเหรอครับ คุณก็เห็นนี่ว่าคุณเชอรีนเขาเป็นห่วงผมขนาดไหน อืม เขาก็แค่เป็นห่วงตามมารยาท อย่าสำคัญตัวไปหน่อยเลย แล้วถ้าหากว่าไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ผมก็ไม่ยอมถอยแล้วครับ ได้ งั้นเรามาดูกัน ว่าเชอรีนเขาจะเลือกใคร
เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ฮัลโหล ว่าไงจ้าน้องสาวสุดที่รัก
พี่คะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้พี่กำลังฉลองกันที่บ้านเพื่อนอะ มีอะไรงั้นเหรอ
คือตอนนี้หนูก็อยู่บ้านเพื่อนเหมือนกันค่ะ หนูมาทำรายงานน่ะ แล้วก็ไม่แน่อาจจะได้ค้างคืนที่นี่เลย และอีกอย่างหนูก็เผลอเอาคีย์การ์ดห้องมาด้วย
ฮะ อะไรนะ